เคสนี้เป็นสะเก็ดเงินนะคะ แล้วก็เชื้อราบนหนังศีรษะ ตัวนี้นะคะ เลเซอร์จะช่วยไม่ค่อยได้ แต่ที่ช่วยได้คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะจริงๆแล้วมันเป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ แล้วก็มีความร้อนนิดๆ จะช่วยฆ่าเชื้อราไรยีสต์นะคะ ทีเนี้ยเราสามารถเอาช่วยเรื่องสะเก็ดเงินฆ่าเชื้อราตรงหนังศีรษะ แล้วก็ตรงที่ผิวตัวได้ด้วยเนาะ และที่สำคัญนะคะ เรามีคลีโอ ครีมแชมพู ซึ่งทำมาจากน้ำมันดินตัวนี้นะคะ จะให้ไปใช้ที่บ้าน สีขาวเอาสระผม แล้วก็ทิ้งไว้นิดนึงนะคะ ให้ตัวครีมแชมพูเนี่ยมันฆ่าเชื้อราสักประมาณ 5 นาทีแล้วค่อยล้างออก ส่วนตัวสีดำเนี่ยให้เอาอาบน้ำ วิธีการนะคะก็คือทาทิ้งไว้ 5 นาทีแล้วค่อยล้างออกเหมือนกัน สองตัวนี้จะไม่มีฟองเยอะ แต่ช่วยเรื่องเชื้อราไรยีสต์ ช่วยเรื่องสะเก็ดเงิน ช่วยเรื่องผิวที่เกิดจากการอักเสบ รูขุมขนอักเสบได้ดีมากๆเลย ตัวนี้ใช้ต่อเนื่องเลยนะคะ 2 อาทิตย์ถ่ายรูป before after ไว้ดูเองเลยว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ